ทีมเรือเพชรเฉลิมพงษ์จากอบตนาสักนะคะคว้าแชมป์เรือยาวขึ้นโขนชิงธงคลองหัววังพนังตักในประเภท สิบหก ฝีพายนะคะหลังจากที่ชนะทีมเรือในสังกัดเดียวกันไปได้แบบสบายๆค่ะ การแข่งขันเรือยาวขึ้นโขนชิงธงคลองหัววังพนังตักในปีนี้นะคะประเภท สิบหก ฝีพาย รอบชิงชนะเลิศเป็นการเจอกันระหว่างทีมเรือเพชรเฉลิมพงษ์จากอบตนาสักเจอกับทีมเรือเจ้าแม่นาสักจากสังกัดเดียวกันค่ะปรากฏว่าเพชรเฉลิมพงษ์ที่ได้ฝีพายทีมชาติชุดแชมป์โลกที่แคนาดาลงมาช่วยทีมหลายคนนั้นพายชิงธงชนะไปตามความคาดหมายในเที่ยวแรกขณะที่เจ้าแม่นาสักขอยอมแพ้ไม่พายต่อในเที่ยวที่สองทำให้เพชรเฉลิมพงษ์คว้าแชมป์แบบไม่ต้องเหนื่อยได้ครองถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมเงินรางวัล สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
ปีนี้เรามาที่นี่เราก็รู้สึกประทับใจเหมือนเดิมนะครับ ทางด้านจัดการแข่งขันแล้วก็ทีมเรือต่างๆครับ รู้สึกว่าทุกทีมยินดีเข้าร่วมการแข่งขันนะครับแล้วก็ที่ดีที่สุดก็คือเราดีใจนะครับที่ ได้แชมป์ให้กับเรือเทพเฉลิมพงศ์นะครับ เราก็ทำเต็มที่แล้วก็ประสบความสำเร็จในการครองถ้วยพระราชทานในสนามนี้ครับอยากให้แฟนๆเรือยาวนะครับ ได้ติดตามเรือยาวประเพณี ในงานขึ้นโขนชิงธงของชุมพรนะครับเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของเมืองไทยที่ไม่มีที่ไหนนะครับก็อยากให้แฟนเรือยาวได้ติดตามชม ขึ้นโขนชิงธงที่ชุมพรครับผม
สำหรับการแข่งขันวันพรุ่งนี้จะเป็นการแข่งขัน สามสิบสอง ฝีพายท้องถิ่นชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารการแข่งขัน สามสิบสอง ฝีพายทั่วไปชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่ง ThaiPBS ถ่ายทอดสดรอบชิงชนะเลิศวันพรุ่งนี้นะคะ สิบสี่นาฬิกาห้านาทีเป็นต้นไปค่ะ